ถ้ารู้จักหากินเนี่ย พอได้กินนะครับ ปลาเนี่ยเยอะมากๆเลย แค่เอาตะข่ายไปวางนะครับผม แต่การวางตะข่ายก็ใช่ว่าจะวางติดทุกที่นะครับ เราก็ต้องรู้จักภูมิประเทศที่ปลาอยู่นะครับผมต้องดูให้เป็น ไปเรื่อยๆ นี่ เริ่มใส่ไปเลย นี่ เมื่อก่อนผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน ฝึกไปเรื่อยๆครับผม อยู่นานๆก็จะเก่งเอง เราเอาปลาใส่ที่หนีบย่างนะครับผม วิธีใส่ก็ มีวิธีนะครับ บางคนถ้าทำไม่เป็นเนี่ย ปลาจะหลุดนะครับ ปลาสดๆ น่ากินมากครับผม เตรียมย่างนะครับ เดี๋ยวให้เป็นทานก่อน ไม้ทำที่ย่างนะครับจะได้ง่าย รอให้เขาสุก ปลาที่หามาได้ก็จะใช้ให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับผม ทำประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ ตัวเขาก็จะเอามาย่าง ส่วนเครื่องในเขาก็จะเอามา อ่อมเอานะครับผมเนี่ยกินแบบ ป่าๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากว่างจากภารกิจนะครับผม เราก็ไปหาอาหารตามธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมก็ไปดักตะข่ายไว้นะครับผม ดักไว้แล้วเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ ดักไว้ตรงลำธารนี่แหละ ช่วงนี้หน้าฝนปลาก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า น้ำเยอะ อยู่ในป่าช่วงหน้าฝนเนี่ย หากินง่าย โดยเฉพาะปลานะครับ ตามลำธารน่ะน้ำก็จะมีเยอะ ปลาก็จะเยอะนะครับ ไปดักตะข่ายดักแป๊บเดียวก็ได้กินนะครับผม ดักทิ้งไว้แล้วก็จะไปดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ นี่แหละ อยู่กับธรรมชาติก็หากินกับธรรมชาตินะครับผม อาหารเราก็หาง่ายๆนี่แหละจากธรรมชาติที่เราอยู่ ไปนะครับผม น้องๆก็ตามไปด้วยนะครับ ไปเจ้าทุเรียนนำไปเลย น้องทุเรียนกับน้องโชคนะครับ ไปด้วย เอานำหน้าไป ไปเลย บริเวณที่ผมดักก็เป็นลำธารนี้นะครับ เนี่ย น้องๆก็มาด้วย เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะครับ ในนี้แหละ ในลำธารมีแต่พุ่มไม้เลยนะครับ นี่ในลำธารนี้นะครับที่ผมดักไว้ เดี๋ยวมาดูตะข่ายกันนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าได้เยอะไหม นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ติดเยอะเลยครับผม ปลาสดๆเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับผม ถ้ารู้จักหากินเนี่ยพอได้กินนะครับ ปลาเนี่ยเยอะมากๆเลย แค่เอาตะข่ายไปวางนะครับผม แต่การวางตะข่ายก็ใช่ว่าจะวางติดทุกที่นะครับ เราก็ต้องรู้จักภูมิประเทศที่ปลาอยู่นะครับผมต้องดูให้เป็น บางทีดักไม่ติดสักตัวก็มีนะครับผม เราต้องดูออก พอได้กิน ไปแกะปลากันครับ แกะบนฝั่งก่อน ปลาไทยตัวใหญ่มากครับ นี่ครับผมปลาสดๆจากธรรมชาติเลยนะครับผมปลาไทยครับ สดๆทั้งนั้นเลยนะครับยังดิ้นอยู่เลย เห็นปลากดไหมครับเนี่ย ปลากดสดๆอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ อยู่กับปลาเนี่ยกับธรรมชาติถ้าหากินเป็นไม่อดนะครับผม ปลาสดๆจากลำธารครับ นี่เพื่อนๆตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่นี่ถ้าขยันหากินเนี่ย ไม่อดนะครับ ธรรมชาติสมบูรณ์มากๆเลย เดี๋ยวจะแบ่งไปให้เพื่อนๆในฐานกินด้วยนะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆฐานนี่แหละไม่ได้อยู่ไกล เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วย ที่เหลือแล้วก็จะกินเองด้วยนะครับ ปลาที่หามาได้นะครับเพื่อนๆนี่ก็หมักเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ หมักใส่ถุงนี่แหละ เตรียมย่าง ไม้หนีบก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะหนีบปลาไว้ก่อน เหน็บปลาย่างก่อน เหน็บปลาย่างเหน็บง่ายๆเอาตัวเล็กลงก่อนแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็จะเหน็บง่ายนะครับทำให้ไม่หลุด นี่ เพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ ใหญ่ไปเรื่อยๆ นี่ นี่ก็ได้แล้ว ใช้เถาวัลย์รอบๆตัวเราแหละผูกไว้ จะได้ไม่หลุด เหน็บแน่นๆหน่อย นี่นะครับ ได้แล้วเห็นไหม ปักไว้ก่อนนี่ ใบไม้หนึ่งแล้ว วิธีย่างปลาในป่าง่ายๆนะครับผมเนี่ย ถ้าอยู่ป่าต้องทำให้เป็นนะครับ ถ้าทำไม่เป็นนี่ปลาหลุดหมด อันนี้ก็ เริ่มใส่ไปเลย นี่ เมื่อก่อนผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน ฝึกไปเรื่อยๆครับผมอยู่นานๆก็จะเก่งเอง นี่ ทำไปเรื่อยๆนะครับอยู่นานๆแล้วก็จะเก่งเอง นี่ก็ เห็นไหม วิธีย่างปลานะครับ เราเอาปลาใส่ที่หนีบย่างนะครับผมวิธีใส่ก็ มีวิธีนะครับบางคนถ้าทำไม่เป็นเนี่ยปลาจะหลุดนะครับ เราก็เอาตัวนี้นะครับผม ใช้เนี่ยทำไม้หนีบเสร็จแล้วก็ใส่ปลาตัวเล็กไปก่อน เรียงไปเรื่อยๆนะครับเล็กใหญ่ไปเรื่อยๆ ถ้าเราใส่ปลาไม่เสมอจะทำให้เหน็บปลาไม่ได้ปลาจะหลุดนะครับ นี่ แล้วก็พัน แน่นๆหน่อย ได้แล้ว ปักไม้ไว้ก่อน นี่ปลาตัวใหญ่ก็ต้องเอาไม้ เสียบตรงกลางหน่อยนะครับผม ไม้ก็ไม้รอบตัวนี่แหละ นี่ตัวใหญ่แบบเนี้ย ถ้าเราใส่ไม้เนี่ยไม้หนีบเลยเวลาย่างไปเขาสุกเขาจะหักนะครับหักครึ่งตัว เนี่ย ต้องใช้ไม้แหลมๆนะครับผมเหลาแล้วก็แทงไปตรงกลางตัวเลย ป้องกันที่เวลาเราย่างสุกแล้วเขาจะไม่หักนะครับผมก็จะแข็ง เห็นไหมแทงอย่างนี้เลย นี่ ไฟกำลังติดเลย ตัวเล็กแล้วก็ตามด้วยตัวใหญ่ จะพอดีเลย ไฟก็กำลังติดนะครับผมให้เขาเป็นถ่านหน่อย เวลาย่างมันจะ ทำให้สุกดีนะครับผม โอเค ได้แล้ว ทำให้สวยๆหน่อย ปักไว้ตรงนี้แหละ นี่เห็นไหมครับ ปลาสดๆ น่ากินมากครับผม เตรียมย่างนะครับ เดี๋ยวให้เป็นถ่านก่อน วิธีอยู่กับธรรมชาตินะครับผม ต้องพึ่งพาธรรมชาตินะครับ ไม้ทำที่ย่างนะครับ จะได้ง่าย รอไฟติดเป็นถ่าน แล้วค่อยย่าง นี่ ระหว่างรอให้ไฟเป็นถ่านนะครับ น่าทานมากๆครับ รอสักพักนะครับ รอให้เขาสุก ไม่นานครับผม เดี๋ยวก็สุก อันนี้ก็เป็นกับข้าวอีกอย่างนะครับผม หมกไส้ปลานะครับผม ปลาที่หามาได้ นี่ใกล้สุกแล้วนะครับผม ปลาที่หามาได้ก็จะใช้ให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับผม ทำประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ ตัวเขาก็จะเอามาย่าง ส่วนเครื่องในเขาก็จะเอามาอ่อมเอานะครับผม เนี่ย กินแบบป่าๆนะครับ เครื่องในเขาเนี่ย เราจะไม่ทิ้ง เพราะว่าเขาจะกินสาหร่ายนะครับ ปลาธรรมชาตินี่จะกินสาหร่าย กินตะไคร่น้ำนะครับ ตามหินตามอะไร เอามากินได้นะครับผม ต้องมีกรรมวิธีในการทำนะครับผม นี่ น่าทานมากๆเลยครับ ปลาย่างนะครับผม น่าทานมากๆเลย นี่ก็ใกล้สุกแล้วนะครับ ปลาสดๆเนี่ย เนื้ออร่อยมากเลย โอ้โห ร้อนครับ พลิกหน่อย โอเค โอ้ น่าทานมากๆ เลยครับผม ย่างต้องย่างใจเย็นๆ หน่อย วันนี้ก็ย่างปลารอเพื่อนๆ นะครับ นี่สุกแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนๆ มากินนะครับผม เวลาอยู่ในป่าเนี่ยเราจะไม่ค่อยอยู่รวมกันนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ จะแยกกันอยู่ ฝั่งใครฝั่งมันนะครับ เราจะได้เป็นหูเป็นตาให้กันด้วย ผมก็จะมีหน้าที่ทำอาหารทำอะไรเพื่อนๆ นะครับผม สับเปลี่ยนกัน แล้วแต่ใครว่างนะครับ ทำเสร็จก็จะไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ ก็จะมาแบ่งไปกินนะครับผม นี่แหละ เราจะแยกกันอยู่แบบนี้นะครับ ครับผม นี่ใกล้สุกแล้วแหละ อุ่นไว้ เนี่ยกินได้หลายคนเลย เดี๋ยวเรียกเพื่อนๆ มากินข้าวกัน อ้าว กับข้าวเสร็จแล้วนะ ใครหิวก็มากินเลย อยู่ป่าก็กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้นะครับผม อาหารก็หาเอง อาหารป่านี่กินไม่เบื่อนะครับ ปลาพวกผมจะหามากินเองตลอดนะครับ ถ้ามีเวลาแบบนี้แหละ นี่ก็ย่างให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆ ก็จะมากินนะครับผม ทยอยกันมากิน วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม